5 อาการเสี่ยงเป็นโรคไต ข้อที่ 1 ครับ ปัสสาวะผิดปกติ เช่น ปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน หรือปัสสาวะแล้วมีปริมาณน้อยกว่าปกติ มีอาการแสบขัดระหว่างช่วงที่ปัสสาวะ หรือแม้กระทั่งมีเลือดปนออกมา สุดท้ายนะครับ มีฟองเยอะผิดปกติครับ 2 นะครับ ร่างกายบวมน้ำ รอบดวงตาบวม หน้าบวม หรือว่าเท้าบวมครับ 3. มีการปวดที่บั้นเอว บริเวณชายโครงด้านหลังครับ 4. ครับ มีภาวะความดันโลหิตสูงครับ และข้อที่ 5 ครับ ตัวซีด หน้าตาหมองคล้ำ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คันตามตัว ชาปลายมือปลายเท้าครับ เพื่อนๆนะครับ ไปสังเกตตัวเองนะครับ ว่ามีอาการข้อไหนบ้างนะครับ ถ้าคุณมี 8 อาการนี้ แสดงว่าคุณกำลังจะเป็นเบาหวานครับ 1. ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน 2. หิวบ่อยตลอดเวลา 3. ทานเยอะแต่น้ำหนักยังลดอย่างต่อเนื่อง 4. ผิวแห้งครับ 5. เป็นแผลและหายช้า 6. ตาพร่ามัว 7. ชาตามปลายมือปลายเท้า และ 8 ครับ หย่อนสมรรถภาพทางเพศ เพื่อนๆเป็นข้อไหนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ หลังจากกินน้ำอัดลม สิ่งนี้จะเกิดขึ้นใน 1 ชั่วโมงครับ 10 นาทีแรก ร่างกายจะดูดซึมน้ำตาล 10 ช้อนชาครับ 20 นาทีต่อมา น้ำตาลในเลือดจะเพิ่มสูงขึ้น 40 นาทีต่อมา ม่านตาจะขยาย ความดันเลือดจะเพิ่ม สมองจะถูกบล็อกไม่ให้ง่วงจากคาเฟอีน หลังจากนั้น 1 ชั่วโมงต่อมาครับ เราจะสูญเสียแคลเซียม แมกนีเซียม สังกะสี ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการสร้างกระดูก ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ กินน้ำอัดลมอย่างต่อเนื่องนะครับ มีภาวะเสี่ยงในการเป็นกระดูกพรุนอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองเปลี่ยนมากินน้ำเปล่าดูนะครับ น้ำอัดลมนานๆกินทีได้ครับ 8 สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา ถ้าเรากินไข่ติดกันได้ 14 วันขึ้นไปครับ ข้อที่ 1 ครับ ไขมันตัวดีจะเพิ่มก็คือ HDL และไขมันตัวเลวก็จะลดนั่นคือ LDL ครับ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดสมองอุดตันได้ดีมากๆครับ ข้อที่ 2 ครับ ภูมิต้านทานในร่างกายจะเพิ่มมากขึ้นครับ โดยการทานไข่วันละ 1-2 ฟอง เราจะได้รับสารที่ชื่อว่าซีลีเนียมนะครับ สารซีลีเนียมจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ต่อมไทรอยด์นะครับทำให้เรามีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับ ข้อ 3 ครับ ความจำเราจะดีขึ้นครับ เพราะว่าในไข่นะครับจะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโคลีนครับ สารโคลีนนะครับจะไปช่วยการทำงานของระบบประสาทและระบบสมองนะครับทำให้เราเนี่ยมีสมองนะครับที่มีความจำที่ดีมากๆครับ ข้อที่ 4 ครับ กระดูกและฟันจะแข็งแรงขึ้นครับ เพราะวิตามินดีในไข่นะครับจะเข้าไปช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟันได้ดีมากๆครับ ข้อที่ 5 ครับ ผิวสวยใส ผมแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะในไข่นะครับจะมีวิตามิน B complex ครับ ซึ่งจะเข้าไปช่วยกระตุ้นนะครับ การทำให้ผิวเราเนี่ยมีความขาวใสนะครับ และเส้นผมของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นด้วยครับ ข้อที่ 6 ครับ สายตาของเราจะทำงานได้ดีขึ้นครับ ช่วยลดภาวะการเกิดต้อกระจก และจอประสาทตาเสื่อม ยิ่งคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าอยู่หน้าคอมเป็นเวลานานนะครับ เราจะใช้จอประสาทตาเยอะมากนะครับ กินไข่เข้าไว้ครับ สายตาเราจะได้ใช้ได้นานครับ ข้อที่ 7 ครับ ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นครับ เพราะในไข่นะครับ จะเข้าไปช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเรานะครับทำให้เราอิ่มเร็ว อิ่มนาน ลดอาการอยากของหวานนะครับ ช่วยให้ระบบย่อยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 8 ครับ ความเครียดของเราจะลดลงนะครับ เพราะกรดอะมิโนนะครับที่อยู่ในไข่นะฮะจะไปกระตุ้นสารตัวนึงนะครับ ที่ชื่อว่าซีโรโทนินครับ ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขนะครับ เมื่อหลั่งออกมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ อารมณ์แจ่มใสขึ้นครับ